An ally has been defeated.
โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันในช่อง The Mas Room นะครับ อยู่กันในช่วง The Mas Game กับตัวเกม RoV นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายต่อนะครับตอนนี้
อยู่ด้วยกันก่อน ย่า ลุยแล้วนะ
โอเคครับมากันต่อนะครับ เมื่อสักครู่ก็ได้ first blood ไปนะครับฮีโร่ที่ผมเล่นวันนี้นั่นก็คืออาเรนนั่นเองนะครับอาเรนก็เป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมชื่นชอบมากๆ ส่วนตัวผมมองว่าอาเรนเป็นฮีโร่ที่หลากหลายนะครับในการออกของ เราจะเล่นฮีโร่ตัวนี้เราก็ต้องเข้าใจคุณสมบัติในการออกไอเทมกันก่อนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการเล่นเบื้องต้นและจะแนะนำไอเทมคร่าวๆในการเล่นต้นเกมให้ก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็โดนรุมนะครับ แต่มอทอสได้หนีไปก็เลยยืนแลกกับนาคอส แต่ถ้าดาบปักหัวติดเมื่อไหร่เราก็ยืนแลกได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ
Defeated an enemy.
เราจะไม่เสี่ยงเข้าไปเอาในป้อมนะครับ เดี๋ยวเรารอเวลาก่อน ตอนนี้เราก็ฟาร์มเก็บ object ไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะแนะนำในการที่เราได้เปรียบต้นเกมอย่างนี้นะครับ คือเราฟาร์ม creep lane เสร็จเราควรไปเก็บ object รอบๆให้หมดเลยนั่นคือนกหรือว่า creep เล็กฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งเรานะครับ โอเคครับมาไอเทมต้นเกมที่ผมจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนั่นก็คือ รองเท้ากันซีซีนะครับ ดาบคีแล้วก็
สักวันหนึ่ง
กรงเล็บคีนะ ไอเทม 3 อย่างนี้เป็นไอเทมที่ผมเล่นอาเลน offlane เมื่อไหร่ผมก็จะออกตลอดเลยนะ จะเป็นพื้นฐานสำหรับผมเลยนะ3ไอเทมนี้ ส่วนไอเทมชิ้นต่อๆไปเราก็มองดูในรูปเกม หรือว่าเราก็ต้องดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับว่า เราจะควรออกชิ้นอะไรต่อไปดี ถ้าเจอ carry เยอะๆเราก็ออกเกราะสะท้อนหรือว่าเกราะน้ำแข็งเพื่อการ carry ส่วนถ้าเจอ mage หนักๆเราก็ออกเป็นไกอาหรือทอยก็ได้ครับ แต่ถ้าจะเล่น play safe หน่อย ผมก็จะออกเป็นออกแนวไฮบริดนิดนึงนะ ก็จะมีเคียว หรือว่าทอยแล้วก็ก่อเกิดนะครับ เหมือนในรูปแบบเกมนี้ที่ผมออกนะครับและชิ้นสุดท้ายที่ผมจะออกมาแทนรองเท้าก็จะเป็นเฟเรลทูนะครับ หรือว่าดาบใหญ่นั่นเอง
อดีตเป็นเพียงความฝัน
หรือว่าใครมั่นใจในทีมตัวเองเราก็ออกเป็น
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
An ally has been defeated.
full damage ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้เกมหน้าถ้าผมเล่น full damage เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะนำคลิปมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อยากให้เพื่อนๆสังเกตดูนะเมื่อพลังแฝงปักหัวเราติดแล้วอ่ะ เราสามารถยืนแลกได้เลย ถ้าฝั่งตรงข้ามยังไม่มีตัดเลือดนะครับ ส่วนสกิล Challenger ที่ผมเอามาในเกมนี้ก็คือ Daze นะครับ หรือว่า Challenger ที่ทำให้ศัตรูรอบๆมึนงงและติด slow นะครับ และลดเกราะด้วย ผมว่า Challenger เนี่ยเหมาะสมกับอาเลนที่สุดแล้วนะ ผมมองว่ามันคุ้มกับอาเลนที่สุดแล้ว เพราะว่ามันทำลดเกราะกายภาพและลดเกราะเวทด้วย และอาเลนก็ตีเป็นทั้งเวททั้งกายภาพเลยนะครับ สังเกตได้ที่ damage ตอนที่ตีคีหรือว่าคีขึ้นนะครับ ส่วน rune ที่ผมพามาในเกมนี้ก็คือ จะมี rune คิ16นะครับ แล้วก็สปิริตแล้วก็ Dragon Claw นะครับ อย่างละ10 เม็ดหมดเลย ส่วนตัวพลังแฝงผมก็เอาดาบปักหัวมานะครับ ตรงพลังแฝงย่อยผมก็เอาตัวสีเหลืองมันนะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
เซตเหลืองก็คือ
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
จะมีเพิ่มคิ แล้วก็จะมีลด cooldown skill ultimate นะครับ มอทอสก็ขยันแลกกับผมซะจริงๆนะครับ โดนไป2ตัวแล้วยังไม่เข็ดนะ เรียบร้อยอีก1ตัว เล่นใจร้อนก็ตายไปนะครับ เหมือนเดิมครับ คลิปทางช่องผม ถ้าผมฟาร์มผมก็จะเร่งนะครับ ส่วนถ้าผมตาย ผมก็จะตัดตอน cooldown ตอนตายออกไปเลย เพื่อไม่ให้คลิปดูน่าเบื่อจนเกินไปนะครับ สังเกตได้ว่าเกมเนี่ยผมไม่ได้เดิน gank เลยนะต้นเกม ผมพยายามดันเลน offlane ให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้เดิน gank กลางเกมนะครับ ผมจะพยายามเลี้ยง creep ให้สูงที่สุดนะของเลน offlane ของผมเองอะ
เพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
โจทย์เก่าหน้าเดิมอีกแล้ว ชอบแลกกับผมจริงนะแล้วผมก็ชอบด้วยตีแรกเงี้ยมาเถอะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นผมไม่ให้แนะนำให้มายืนแลกอย่างนี้นะกับ Allain นะถ้ายังไม่มีตัดเลือดอะครับ
อยู่ด้วยกันก่อน
อุ๊ย mage ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเวทแรงจริงนะ ตอนแรกผมกะจะออกไกอามานะ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วว่าจะออกทอยออกมา เพื่อมากันเขากิลเดอร์เลยนะ อย่างที่บอกครับของ3ชิ้นหลังควร adapt ออกตามรูปเกมอะครับ และเจอโจทย์เก่าอีกแล้ว เขาไม่เข็ดจริงๆนะครับ เล่นแบบนี้เพื่อนๆไม่ควรเล่นแบบนี้นะครับ หัวร้อนใส่จะเอาคืนอะไรประมาณเนี้ยครับ มันจะทำให้เพื่อนๆในทีมแจกกล้วยเรานะครับ ถ้าเล่นแบบมอทอสของเกมเนี่ยครับ ตอนนี้เลนล่างผมก็จองเลยนะ พยายามดัน creep ให้ขึ้นสูง แล้วพยายามเอาป้อมฝั่งตรงข้ามให้เร็วที่สุดนะสำหรับผมผมพูดตรงๆก็คือผมเล่น offlane ไม่ค่อย
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
gank นะครับผมอยากทำเลนให้สูงๆเข้าไว้
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
แล้วค่อยมา gank ช่วงหลังเกม แล้วตอนนี้เจอยอนครับ และเรียบร้อยครับ ผมโดน mage ของเขาอีกแล้ว โอ้โห แล้วเจอเจ้าเดิมอีกแล้ว เขาไม่เข็ดจริงๆนะครับ ดูดิ มันจะมีช่วงที่ผมตัดไปคือผมเก็บยอนด้วยนะ แล้วผมก็ตายตามยอนไปเลยเมื่อโดน skill ของ mage ฝั่งตรงข้ามอะครับ แต่ผมนึกว่านาคอจะซิกแซกแล้วก็แลกกับผมนะ ผมบอกท่านผู้ชมทุกคนเลยนะ บางคนแบบสงสัยว่าทำไมเสียงผมเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบาเงี้ยครับ เพราะทุกอย่างผมทำอยู่ในโทรศัพท์เครื่องเดียวหมดเลยนะ ไม่มีไมค์ไม่มีอะไรเลย ใช้โปรแกรมตัดต่ออย่างเดียวเลยครับตอนเนี้ย เจอขนมอีกแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ภาพเดิมๆ ไม่ต้องสืบ ผมก็เก็บไปได้นะครับ ขออธิบายนิดนึงนะครับ ในการอัดเสียงผมเนี่ย ผมก็พูดจ่ออัดกับโทรศัพท์ไปเลย เสียงมันก็อาจจะดังอาจจะเบาบ้าง ขออภัยด้วยนะครับ รอมีเงินทุนก่อนเดี๋ยวจะซื้อไมค์มาอัดเสียงไว้ลงตัดคลิปในโทรศัพท์นะครับ จังหวะนี้ผมดันทำ creep เสร็จผมก็อ้อมมาเลนกลางเพื่อจะปิดพวกเขาเลยนะครับ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ก็แบ่งๆครับ โรมเก็บไป2ผมเก็บไป1ตัว ขออธิบายเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะครับ Allain นะไม่ได้เป็นฮีโร่ที่เก่งต้นเกมอย่างเดียวนะ เป็นฮีโร่ที่เก่งกลางเกมท้ายเกมอีก ก็อยู่ที่จังหวะกับการฝึกเล่นบ่อยๆอะครับ แล้วก็อยู่ที่การออกไอเทมอีก สำคัญมากเลยนะครับในจุดนี้ที่ว่าเราจะเก่งไม่เก่งเราจะตัดสินใจออกของยังไงอะครับ อย่างที่บอกต้นเกมอะครับว่าเราต้องทำความเข้าใจในไอเทมก่อนแต่ละชิ้นมีความสามารถอะไรแล้วก็แต่ละชิ้นเราสามารถนำมาแก้ในฮีโร่ในจุดไหนได้มั่งควรอ่านหรือศึกษาในจุดนี้ไว้เยอะๆนะครับ
An ally has been defeated.
เรียบร้อยครับนิ่มๆ เก็บ quad kill ไป ช็อตแอคช็อตแอค ถ้าถามว่าเกมนี้เล่นง่ายไหมผมว่าผมเล่นง่ายนะกับไนเลน แต่ถ้าผมไป gank หรือว่าเข้า teamfight อย่างเงี้ย ผมก็จะโดน mage ล้วงตลอดเลยก็ต้องรอจังหวะเข้าดีๆหน่อยครับ ไม่งั้นก็ตายไป ผมบ้านะจังหวะเมื่อกี้พาเพื่อนๆตายหมดเลย ทีนี้ตัวเองเกิดมาตัวเดียวก็ต้องรอจังหวะการแล้วค่อยสวนเขาดีๆครับต้องรอจังหวะดีๆเลยแหละแต่ดีตรงที่ว่าทีมตรงข้ามเขาไปเอา dark นะ ยังไม่ดันเข้าป้อมทีมผมก็เกิดมาพอดีจังหวะนี้ผมก็จะตัดสินใจเปิดไว้ให้เพื่อนเลยนะเพราะเพื่อนก็ต้องซ้อนอยู่แล้ว ผมมองว่านะเป้าหลักๆของผมเลยคือ mage เพราะว่า damage mage แรงมากเลยนะครับผมรับไม่ไหว ตอนแรกก็จะออกทั้งไกอาทั้งทอยนะผมตัดสินใจก็คือแบบ กลัวทีมไม่มี damage นะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะออกขึ้นเป็น ดาบใหญ่แทนขายรองเท้าแล้วขึ้นดาบใหญ่นะ เกาะเกิดกับเคียวผมก็ยังเก็บไว้อยู่จังหวะนี้ยอนกับนาคอสนะแต่ผมเลือกยอนนะเพราะเป็นฮีโร่ขาตาย เรียบร้อยไปครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะจบได้แล้วนะเกมนี้แต่เพื่อนยังดันเลนบนอยู่เลยถ้าเราทำ creep ให้ creep ดันขึ้นสูงๆเนี่ยจังหวะขึ้นป้อมเนี่ยเราก็จะได้เปรียบ แต่ถ้าเราทำคนเดียวเราก็เสียเปรียบอยู่ดี ทีมต้องช่วยทำกันนะครับไม่งั้นเกมเล่นยากจะขึ้นบ้านลำบากเอาอะครับ ถ้าไม่ดัน creep ช่วยกันต่อให้เดินคนเดียวยังไงก็ไม่ทันอยู่ดีอะครับต้องให้ทั้งทีมมาช่วยและเลนกลางมีประเด็นนะครับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
รวมกันเราอยู่
นี่ครับพอเราไม่ได้ล้วง mage นี่แหละปัญหาของผม ถ้าเจอ mage ผมต้องใส่ mage ก่อนเลย เกมนี้ตอนนี้ก็นำมากๆเลยนะทีมผม ทั้งเรื่องป้อมและเรื่อง score kill และเรื่องเงิน เพราะว่าบ้านฝั่งตรงข้ามนี้แตก3ทางแล้วนะครับ
จะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เราก็จะได้เปรียบอย่างมากเลย แต่ก็อย่าชะล่าใจไปเราอาจจะพลาดในบางจุดแล้วเขาสวนจบในเลนเดียวเลยก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะเช่นลีลาไม่ตีป้อมอย่างเงี้ยครับอย่างที่บอกไว้ตอนแรกว่าเจอ mage ก็คือจะเอา mage ก่อนเลยแต่ก็หนีไปได้นะครับ เก็บยอนไป โอเคครับเนี่ยน่าจะจบได้แล้วแหละครับจังหวะนี้ กาจะพิมพ์แบบ เย้าฝั่งนู้นซะหน่อยแต่ไม่เอาดีกว่า
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ1ดาวกับอีก20นาทีนี่เป็นของเราจนได้นะครับ ไม่ต้องสืบครับว่าเกมนี้ใครได้ MVP อ๋อเพื่อนๆสงสัยว่าอยู่แรงอะไรครับตอนนี้อยู่ Diamond นะเพราะว่าปั้นรหัสผ่านมาไม่ได้เล่นกับบอทหรือว่าแบบไม่ได้จัดอันดับนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามนะครับ